สวัสดีครับบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับทักทาย f อฟทุกท่านนะครับผมในเย็นของวันนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเล่าข่าวข่าวนะครับของคู่รักต่างวัยนะครับที่มีกระแสว่าเลิกลากันก็คือคู่ของยยจลากับน้องตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมานะครับสรุปนะครับเหตุการณ์นะครับผมก็นะครับเรื่องราวนะครับของ คู่รักต่างวัยคู่ดังนะครับผมที่เคยออกข่าวนะครับเคยมีสัมมนข่าวลหลายสํานักได้มาสัมภาษณ์ลงช่องนะครับไดเ้เผยนะครับเผยแพรเ่เรื่องราวชีวิตนะครับแต่ปีนี้นะครับ2,568ก็ได้ปิดตำนานรักลงไปแล้วนะครับผมคราวนี้นะครับหัวข้อที่แมงกะบี้ก็จะมาพูดก็จะเป็นเรื่องราวของ เวลานะครับเวลาคู่รักต่างวัยเนี่ยฝ่ายผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าแล้วก็เวลาเลิกลากับฝ่ายชายที่มีอายุน้อยกว่านะครับทำไมฝ่ายหญิงถึงต้องโดนคนที่มองเหมือนแบบเขาสมน้ำหน้าหรือแบบบางคนก็ว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วฝ่ายหญิงนะครับเป็นฝ่ายที่น่าสงสารนะครับ แน่นอนครับคลิปนี้คนที่น่าสงสารก็เป็นยายจลานะเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายผู้หญิงที่มีอายุมากมีอายุสูงกว่าของผู้ชายนะครับบางคนมักจะเม้นมาบางทีก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบในเชิงที่ว่ากล่าวที่แบบว่าสมน้ำหน้านะไปรักเด็กแก่แล้วไม่เตรียมอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่คราวนี้คือ,อเราควรที่จะ ให้กำลังใจนะครับอย่าไปว่าอะไรแกเลยนะครับเราต้องอให้กําลังใจเขาเพราะว่าเขาเนี่นะครับมีสัมพันธ์กันนะครับเป็นผัวเมียกันก็จริงแต่เขานี้ณนะวันหนึ่งนะครับจะจะลากับน้องตั้งก็ได้เลือกลากันแล้วเนี่ยนะครับก็คือต่างคนก็ต่างไปนะครับชีวิตก็ไปเริ่มต้นใหม่นะครับในชีวิตใครชีวิตมันนะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปซ้ำเติมคนเลยครับที่เขาบอกว่าคนล้มนะครับอย่าไปข้ามถ้าเราเป็นคนล้มคนล้มคนนั้นบ้างเราจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ล้มนะครับ mm hmm. ก็เหมือนเราเปรียบเสมือนว่าสมมุติว่าเราเป็นเยจิลานั่นแหละพอเราบอกว่าเราเลิกกับน้องตั้งไปแล้วกระแสะสังคมก็มาว่าคนแก่ที่ไปหลงรักเด็ก อะไรประมาณนี้ก็จะโดนกระแสโจมตีมากกว่านะครับคือต้องบอกกับ fc เนอะนะครับบอกว่าอย่าไปว่าเขาเลยนะครับคนเราเนี่ยเอาอย่างนี้คนแก่หรือคนที่สูงวยัยเขาก็มีอายุแล้วก็มีหัวใจนะครับเขามีหัวใจเหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะอายุเยอะอย่างน้อยเขาก็เคยรักกันเคยอยู่ด้วยกันเราเคยเราก็ต้องมองภาพในอดีตว่าเออ ทั้งคู่น่ยเขาเคยรักกันนะนะครับแต่ว่ามาวันหนึ่งชีวิตรักไม่ได้ราลื่นก็เลยไปต่อกันไม่ได้นะครับคือต้องบอกกับเอฟซว่าเออโอเคนะอย่างน้อยนะครับทั้งฝั่งยาลาเนี่ยอย่างน้อยถ้าเลือกกับงตั้งแล้วเนี่ยก็ยังมีลูกนะครับก็ยังก็ยังมีพี่น้องมีหลานๆที่อยู่ข้างๆบ้านนะครับ นี่แหละครับคือกำลังใจที่ดีของเยจรลานะนะครับก็ขออะไรมากครับไม่ขออะไรมากก็คือเยจรลาเนี่ยถ้ามีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับเขาก็สามารถทํางานอยู่ที่บ้านได้อาจจะไม่ได้มีใครมาจ้างเยจ,จิลาก็ปลูกผักไปนะครับหากินของยยจรลาไปนะครับทากับข้าวหรือมากินบ้านลูกๆหลานก็ได้ ก็ช่วงลหลังๆก็จะเห็นเยอญาน,นะครับมากินข้าวบ้านลูกๆและหลานๆเนาะนะครับก็ดีนะครับครอบครัวก็ดูรู้สึกว่าอบอุ่นดีนะนะครับก็สมัยที่ยังอยู่กับน้องตั้งเนี่ยเราก็คิดว่าเขาคงไม่ได้ไปนั่งกินแบบนั้นเขาคงจะนั่งกินกับน้องตั้งสองคนในบ้านนั่นแหละใช่ไหมนะครับแต่คราวนี้ก็คือเป็นโอกาสที่แบบครอบครัวได้แบบนั่ง แม่กับลูกคุยกันแม่กับหลานหรือแม่กับพี่นะครับอิจราก็มีพี่สาวอยู่นะครับก็ถือว่าความสัมพันธ์ทางครอบครัวนะครับดีนะครับทางครอบครัวก็คือทําให้อิจรานะ่ะไ,ได้รับพลังที่ดีแล้วก็ได้รับความรักความห่วงใยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า fc ที comment, eyes, said, ่เข้ามาคอมเมนต์มีร้อยพ่อพันแม่ไม่มีใครที่จะบอกว่าชอบเราได้ทุกคนก็มีคนไม่ชอบเราก็เหมือนกันเวลามีปัญหาอะไรเขาก็จะว่าเยจตะลาตลอดบางคนก็เห็นใจเยจลาสงสารเยจระลาบางคนก็ว่าเลยใช่ไหมเหมือนกันครับก็เหมือนที่ผมมาเล่าข่าวนี่แหละคนไม่ชอบผมก็ว่าผมดิครับแน่นอน เออแต่คนเข้าใจฟังผมเล่าเหตุการณ์เขาว่าเข้าใจผมแล้วก็สงสารยายจลานะครับคือจริงๆอ่ะเราสงสารได้สองคนเลยก็คือยายจลากับน้องตั้งเขาเป็นผัวเมียกันปัญหามันเกิดจากภายในไม่ใช่เราเราเป็นคนรับรู้ข่าวสารแต่คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือยายจลานะครับเพราะแกอ่เป็นอ่ผู้หญิงที่มีอายุมากใช่ไหมนะครับสังคมก็มอง แบบว่าเอ๊ะเป็นคนแก่ตันหากับเป็นคนแก่ที่แบบไม่ไม่พอกับเรื่องการอารมณ์อะไรประมาณนี้นะหมายถึงว่าที่เขามองว่าเยจิรามีผัวเด็กนั่นแหละเขาก็จะมองจากตรงนี้นะครับแก่แล้วก็ยังจะหาเด็กหนุ่มๆม,มาเป็นผัวอันนี้คือภาษาพูดนะามาเป็นสามีนะครับทำไมไม่อยู่บ้านเลี้ยงหลานทำไมไม่อยู่กับลูก ทำไมไวัยนี้ทําไมไม่เข้าวัดเข้าวาอะไรประมาณนี้นะครับ,ท,นะรบ,รบทุกคนนะครับต่างๆนานาครับทุกคนนะก็อย่างที่ผมบอกว่าใครเป็นใครก็ไม่รู้ที่มาเม้นนะครับที่เม้นว่าเนี่ยบางคนก็ให้กําลังใจผมก็ชื่นชมนะคนที่เม้นมาให้กาลังใจเยจลลาผมก็ชื่นชมนะครับว่าโอเคถึงแกจะเป็นบุคลิกอย่างนั้นแกแต่งกายแกพูด อย่างนั้นอย่าไปถือสาเขาเลยนะครับอย่างน้อยผมก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยเย,ย,ย,ยจาราน่ะเป็นสีสันนะนะครับเป็นสีสันของเขาเรียกว่าากระแสรหรือก็ว่าได้นะครับอย่างน้อยเขาเขาก็มีชื่อเสียงนะเห็นเห็นเขาเป็นอย่างนั้นน่ะเขามีคนรู้จักเยอะนะเพราะว่าคนเขาดูข่าวทั่วประเทศเนาะขนาดต่างประเทศอ่ะเพื่อนบ้านเรา่ะ พมา่าเขมรลาวเนี่ยเขายังดังเลยมีคนรู้จักเขาเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเขาไดา้แยกทางกับน้องตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเราก็ไม่รู้ออกว่าในอนาคตนะ่ะทั้งคู่อ่ะเขาจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมไหมจะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอีกไหมอันนี้เราก็ตอบไม่ได้ก็ต้องรอดูอนาคตนะครับ ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ครับทุกคนที่ทั้งคู่เนี่ยจะได้ไมาอยู่ด้วยกันก็มันก็มีโอกาสนะแต่ตอนนี้โอกาสมันยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นว่าเออทั้งคู่จะอยู่ด้วยกันไหมยังไม่ยังไม่รู้นะครับถ้าเราไม่ได้ดูคลิปจากช่องลูกสาวเยลาเราก็ไม่รู้ข่าวขราวนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือทุกๆคนก็รู้จากลูกสาวเยลานั่นแหละ ที่ได้ไปถ่ายคลิปแล้วยจิลาก็ได้พูดออกมาในคลิปเออก็ทำให้เราได้รู้นะครับต้องบอก FC ว่าช่อง YouTube หรือคนที่ทำเพจไปถ่ายแกไม่มีนะนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าถ้าย้อนกลับไปอ่ะมีใครอ่ามีช่องไหนถ่ายเยจิลาบ้างก็แน่นอนครับก็คือช่องลูกเขยอ่ะช่องลูกเขยเก่าอาดีตลูกเขยเก่าก็คือตาเด่น ก็ได้ถ่ายเขา,เขาอยู่ด้วยกันแล้วก็ช่องไทยอที่เป็นคนเอรับงานเป็นคนหางานมาให้ในช่วงเขาเล้างใหม่ๆแมงกะบ,บี้มาช่วงไทย้อออกไปแล้วนะครับแล้วผมก็มาช่วงหลังๆนะครับหลังจากนั้นมีใครถ่ายอีกไหมก็ไม่มีนะนะครับไม่มีก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับก็ หลังจากนั้นก็คือไม่มีใครถ่ายก็มีน้องตั้งเขาก็เปิดช่องรักต่างวัยมาใหม่เพราะว่าช่องเก่า,ารู้สึกว่าจะจํารหัสไม่ได้หรือเข้าแอคเคาท์ไม่ได้ก็เลยตั้งรักต่างวัยมาใหม่นะครับเขาก็ได้ถ่ายคลิปลงช่องแล้วก็มี f อดูก็ได้ดูจากที่น้องตั้งถ่ายนั่นแหละคราวนี้มาพูดถึงเรื่อง youtube เนี่ยก็คือของน้องตั้งเนี่ยเขา เขาไม่ได้ทําต่อแล้วก็คือเขาไม่ถ่ายคลิปลงช่องแล้วนะครับซึ่งเิจลาก็บอกแล้วว่าช่อง YouTube หรักต่างวัยปิดถาวรก็คือไม่ลงคลิปอีกต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเิจลาเองนะครับก็เป็นคนที่ไม่ไม่เข้าใจเรื่องโซเชียลก็คือเล่นมือถือไม่เป็นนะครับถ่ายคลิปหรือโหลดคลิปไม่เป็นหรอกครับนอกจากน้องตั้งเท่านั้นที่จะได้โหลดคลิปให้ f c ได้ดูเรื่องราว ชีวิตรักของทั้งคู่นะครับก็เป็นอันว่าไม่ไม่ไม่ได้ดูเนาะนะไม่ได้ดูเลยว่าเออทั้งคู่เป็นยังไงนะครับแต่จริงๆก็เสียดายนะทางช่อง YouTube ของน้องตั้งเนะี่ยก็คือมันมีรายได้แล้วนะครับถ้าเกิดน้องตั้งถ่ายคลิปเยอะๆเนี่ยแน่นอนครับเงินยังไงก็เข้าเข้าเป็นรายเดือนอยู่แล้วแหละครับเพราะว่า FC เชื่อไหมครับว่าคลิปของรักต่างวัยคนดูเยอะนะ คนดูหลายหมื่นหลายหมื่นวิวเลยนะบางคลิปเป็นแสนเลยนะครับกระแสเขาเป็นแบบไหนะนะครับแรงมากเลยแต่เจ้าของช่องเขาไม่ไม่ค่อยถ่ายลงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเอาที่สบายใจถ้าเกิดน้องตั้งไม่ไม่ถ่ายไม่สะดวกถ่ายก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่า f c จะรู้เรื่องราวอยากจะลากน้องตั้งได้อีกอย่างไรก็นอกจากจะรอช่องลูกสาวมากลับมาบ้านถึงถึงจะได้เห็นในคลิป ส่วนแมงกะบี้นั้นผมก็บอกไปแล้วว่าอีกประมาณ2เดือนนะครับผมทาธุระที่บ้านก่อนที่ผมไปนะ่ะผมก็บอกไปแล้วว่าย้ำชัดว่าผมไม่ได้ไปอยู่ถ่ายตลอดนะครับผมแค่ไปเยี่ยมเยียนนะครับเพราะว่าผมเองก็กําลังจะกลับไปถ่ายกระแสลักต่างวยลงช่องทิกตอกนะครับให้ให้ใหแบบเป็นแฟนในทิกต o อกได้รับชมคลิป ในช่องทิกตอกเนาะถ่ายคลิปสั้นๆลงครับคลิปความยาวไม่ถึง1นาทีลงทิกตอกให้ fc ได้ดูคอนเทนต์กันนะครับก็มีไลฟ์สดพูดคุยบ้างถ่ายคลิปลงช่องอะไรก็ว่าไปนะครับให้ fc ได้หายคิดถึงว่าเออตอนนี้รักต่างวัยมีคู่ไหนบ้างที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับหรือบางทีอาจจะมีคู่ใหม่นะครับให้แมงกะบ,บี้ไปสัมภาษณ์นะครับ กอ็อาจจะมีนะนะครับถ้าใครรับชมคลิปนี้อยู่ที่เป็นลักต่างไวัแล้วอยากแบบออกสื่ออยากให้มีคนรู้จัก mm. ก็ติดต่อแม็กบี้มานะครับผมยินดีที่จะสัมภาษณ์ดันให้เต็มที่เลยนะครับอืมคราวนี้เราย้อนกลับมาที่เรื่องเย,ย,ยจลาเนาะนะครับเออเย,ยจลาเนี่ยนะครับเขาเป็นคนขยันนะนะครับ ก็คิดว่าในช่วงชีวิตวัยสาวของยิจิราที่สมมติว่ายังไม่มีลูกนะแกก็คงทํางานอะไรมาเยอะแหละนะครับก็อาจจะแก่ตัวลงก็จะมีโรคนั้นโรคนี้มานะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีอายุแล้วนะครับเอ๊แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าปีนี้เนี่ยนะครับยจิราเนี่ยอายุถึง60หรือยังนะครับผมผมยังไม่รู้นะว่าเยจราถึง60หรือยังนะครับ แต่เท่าที่สอบถามอายุของแม่บัวแม่บัว63แล้วปีนี้แม่เวียงก็หกสิบหแล้วนะครับตอนนั้นที่ผมเคยสัมภาษณ์เยจิลาเห็นบอกว่า56หรือ57นี่แหละทุกคนอายุของยาจิลานะ่ะแต่บางคนก็บอกว่ายาจิลานะ่ะโอ้ ไม่ไม่เชื่อว่าอายุห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดน่าจะแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วแหละหน้าเท่ามากยับมากเขาเม้นมาอย่างนั้นนะครับเออนะครับไม่ไม่ได้ว่าเยลานะนะครับเขาบอกโอ้หน้าเหี่ยวมากหน้ายับมากโอ้หน้าจะคุณยายแบบแก่แก่มากแล้วน่าจะแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะครับแต่จริงเยจาลาอายุยังไม่ถึงนะครับอายุยังไม่ถึงครับเขาอาจจะทํางานหนักก็เลยมีรอยเหี่ยวย่นเยอะหรือผิวหนังเนี่ยคือแบบ เมื่อ,เม,อเมื่อเราแก่ตัวลงเนาะมันก็จะเหี่ยวลงมันก็เป็นธรรมดาของชีวิตนะทุกคนนะครับมันเป็นธรรมดาของสังขารนะครับที่เอ่อเกิดมาแล้วนะเออแรกๆก็ยังเป็นวัยรุ่นไม่หนุ่มสาวผิวผิวหนังของเรายังเต่งตึงยังหน้าตาดีอยู่แต่พอเราแก่ตัวลงเนะี่ยเราก็หน้าตาแห้งเหี่ยวแก่ลงก็เหมือนดอกไม้อะดอกไม้เวลาที่ออกดอกใหม่เห็นไหมสวยสดงดงาม แต่เวลาที่มันแก่อายุแล้วอายุดอกไม้มันแก่มันก็เหี่ยวครับดอกไม้ก็เหี่ยวก็โรยลาก็ค่อยๆยืนต้นตายไปเนี่ยเปรียบเสมือนก็เหมือนสังขารคนเราแหละไม่เที่ยงทุกคนครับสังขารไม่เที่ยงนะครับเพราะฉะนั้นปรงซะอย่าไปคิดอะไรมากนะครับเอออย่างน้อยเราก็ต้องมาแสดงความยินดีกับเดจลารที่เออเดจลาเนี่ยเลิกลากับสามีไปแล้ว คือน้องตั้งก็ยังอยู่กับลูกๆได้ยังมีญาติพี่น้องยังมีครอบครัวที่อยู่ด้วยซึ่งไม่เหงานะครับเยาจะาลาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับแล้วก็มีเพื่อนนะครับจริงๆเยาจะลาเขาเขาก็มีเพื่อนเยอะนะนะครับในในหมู่บ้านหรือต่างหมู่บ้านเขาเขามีนะตอนนั้นจําได้ว่าไปไปบ้านถ้ำเต่ามีหมอลำ จำได้แล้วไปถ่ายเยยาลานะครับที่งานหมอลำนะครับที่บ้านถ้ำเต่านะที่ผมไปถ่ายคอนเทนต์นะ่ะตอนนั้นน้องตั้งก็เต้นคู่กับเยลานะ่ะนะครับสนุกดีนะครับก็มีเพื่อนมาทักเยลาเต็มเลยคนโหเยอะแยะไปหมดเลยครับทุกคนนะทั้งผู้หญิงทั้งเ,เ,เพศที่สามก็คือกระเทยเนะี่ยเยอะเลยนะครับมามาทักเยยลานะครับ ออก็สนุกดีนะได้เห็นแกได้คุยกับคนนั้นคนนี้เออรู้สึกว่าเออชีวิตมันก็ไม่ได้ตัวคนเดียวในโลกนะครับเราก็ไม่รู้นะเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าผมได้เจอเยจนลานะ,ะผมก็จะทําคลิปสัมภาษณ์เรื่องราวว่าเออเป็นยังไงบ้างเยจิลานะครับเดี๋ยวเอฟซีรอชมคลิปก็แล้วกันถ้าเขาให้ถ่ายนะผมไม่รู้นะครับแต่ผมก็ให้ค่าตอบแทนนะ นะครับผมไม่ได้ไปถ่ายฟรีก็ให้น้ำใจเยตลานะครับจะได้มีเ,เงินไว้ซื้อกินนะครับผมก็อันนี้เป็นเรื่องของการถ่ายคลิปนะไม่ได้เกี่ยวว่าผมไปเลี้ยงดูอะไรไม่เกี่ยวนะครับเป็นน้ำใจนะเป็นน้ำใจนะครับที่ที่ได้ไปถ่ายเขาออกคลิปแล้วเราได้ยอดวิวเราก็ให้ให้เงินเขานะครับบางคนเนี่ยชอบโจมตีผมเรื่องนี้ว่าผมมาไปหากินงกับเขาอย่างนู้นอย่างนี้นะครับบางทีก็บอกว่าให้น้อยบ้างอะไรบ้าง ผมก็ไม่เข้าใจว่าคําว่าน้อยของผมกับคําว่าน้อยของคุณเท่าไหร่ถ้างั้นคุณมาจ่ายเองไหมแล้วคุณก็มาถ่ายเองไหมเออบางคนก็เป็นแบบนี้นะคุณรู้ไหมกว่าจะได้มาถ่ายเนี่ยต้องเดินทางมาต้องเตรียมคําพูดที่จะสัมภาษณ์มานะครับถ้าใครไม่ถูกใจมาสัมภาษณ์เองเลยจริงนะใครไม่ถูกใจคุณมาสัมภาษณ์เองคุณมาให้เงินเขาเองเลยคุณอยากให้เท่าไหร่คุณให้เลยนะครับคือการ การให้น้ำใจก็เป็นการพูดคุยระหว่างกันนะครับอืมผมก็มาถ่ายตรงหลายครั้งนะครับนี่แหละครับมันก็จะมีแบบอุปสรรคอย่างนี้แหละยังมีแบบเอฟซบางคนก็เม้นมาอย่างงู้นอย่างนี้ไอผมอะโดนเยอะนะครับผมมาโดนเยอะเรื่องนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ถือสาแล้วหรอกนะครับเขาจะพูดอะไรก็พูดถึงเขาเขามีปากนะฮะพูดไปสินะครับแต่ว่าเราอะคิดดีทําดีนะเอฟซอย่าลืมนะครับว่าผมเนะี่ย ก็มีส่วนทําความดีช่วยเยจจลาหลายเรื่องนะนะครับจําได้ไหมที่ผมอะซ่อมรถเก่าให้อะจาได้ไหมสองคันเลยนะคันแรกเลยครับสามล้อเอาไปซ่อมแล้วก็ไปเติมน้ำมันให้จําได้ไหมเติมให้เต็มถังเลยนะครับก่อนที่น้องตั้งจะเอาไปขายเนี่ยนะครับแล้วก็รถเก่าเชื่อไหมแมงกะบบี้เนี่ยไปหาอะไหล่มานะเพราะว่าอะไหล่อะไรครับท่อท่อมันดัง รู้สึกว่าน้องตั้งตอนนั้นเขาไปเอาท่ออะไรไม,ามาใส่ไม่รู้มันดังมากเลยนะครับผมเนี่ยต้องไปหาซื้ออะไรเก่าในกลุ่ม Facebook ของผมแล้วก็ได้ท่อนั้นมาแล้วก็เอาไปซ่อมที่ร้านรู้สึกว่าร้านนั้นน่ะน,น้องตั้งน้องตั้งไปซ่อมรถมอเตอร์ไซค์บ่อยนะครับได้คุยกับเจ้าของร้านก็เลยรู้ว่าอ๋อร้านนี้น้องตั้งมาประจําเจ้าของร้านบอกนะครับอะไรนะเมดเขาเรียกเมดอะไร เมดยูหรือเมด80ดสิบไม่รู้เป็นยามาฮ่ารุ่นเก่านะครับรถรถครอบครัวนะนะครับที่ที่ได้ซ่อมให้ไว้ให้เยจราไว้ขี่นะแต่ก็ปัจจุบันก็ไม่อยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ได้ขายไปให้กับน้องเขาั้งผมกก็ไม่รู้นะแต่เห็นเห็นอยู่ว่าเขาเขาขายไปแล้วนะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หลังบ้านจำได้ไหมที่ผมจ้างรถรถไถมาดันหญ้าดันขยะออก ให้บริเวณหลังบ้านน่ะมันโลง่งแล้วก็จะได้มีที่ถ่ายคอนเทนต์สถานที่ปลูกผักนะครับแล้วแมงกะบี้ก็ได้สร้างกระท่อมเอาไว้ให้จำได้ไหมกระท่อมกระท่อมอ่าแต่ว่าวันที่สร้างกระท่อมนั้นแมงกะบี้ไม่ได้ส่งมอบให้เพราะว่าผมสร้างเสร็จแล้วยยจะลาะกับน้องตั้งไม่อยู่ทำไมถึงไม่อยู่ก็เพราะว่าลูกเขยลูกเขยอดีคุณเขยเนี่ยพาไปอุดร ก็คือพาไปหลายวันเลยผมก็เลยไม่ไม่สามารถที่จะส่งมอบให้ได้แต่หลังจากที่ผมเลิกถ่ายไปแล้วลูกเขยก็กลับมาถ่ายกันที่กระท่อมจำได้ไหมเออมานั่งก่อไฟทําอาหารกันก็อยู่ในกระท่อมนะครับแต่ผมก็ดีใจนะที่แบบว่าเออเขาก็ยังได้ใช้กระท่อมของผมที่ผมสร้างให้นะครับผมทําเองเลยนะทุกคนนะผมทาเองนะกระท่อมหลังนั้นะนะครับแต่วันเวลาผ่านไปเสารกระท่อมมันก็ผุเนาะผุลงมา พังนั่นแหละมันเอียงลงมาปุ๊บก็เขาเขาก็ไม่ได้ซ่อมทไม่ได้ซ่อมแซมต่อแล้วก็มารู้อีกทีว่าน้องตั้งเขาสร้างกระท่อมอีกหลังหนึ่งแต่ครนี้ก็แค่เอาอไม้ไปพาดๆเอาไว้ไม่ได้มุงไม,ไ,ไม่ได้อะไรนะครับก็ปัจจุบันผมก็าคิดว่ากระท่อมผมคงจะย่อยสลายไปแล้วแหละเพราะมันหลายปีแล้วนะครับคงจะโดนปวกโดนมอดกินไปหมดแล้วแหละนะครับนี่คือ อย่างน้อยผมก็มีความดีนะทุกคนนะคือเราก็ช่วยเขาหลายเรื่องแหละไม่ใช่ว่าเราไปถ่ายเขาอย่างเดียวแล้วจาได้ไหมเรื่องโทรศัพท์โทรศัพท์ที่วันนั้นพาเยลยากับน้องตั้งไปหาเสียออสที่วานอนที่เสียออสออให้ไปหวานแห่ที่ปเปียวปานินอะเ,อเดี๋ยวนะใครหวานแห่วะน้องน้องตั้งหรือยังไงผมจําไม่ได้หวานแห่ฟึบมันไปโดนโทรศัพท์แล้ว แหเกี่ยวโทรศัพท์ล่วงน้ําแล้วโทรศัพท์มันพังนะครับเอ็มเดอร์นะครับเอ็มเดอร์ก็สละมือถือให้เครื่องหนึ่งนะครับแล้วต่อมามือถือที่เอ็มเดอร์สละให้เสียนะครับเสียไปแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะตอนนั้นนัที่เราให้นะคือเราก็ช่วยเหลือกันนั่นแหละทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าผมจะไปถ่ายแล้ว จะไปเอาแต่เงินเขาอย่างเดียวก็ผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเราก็แบ่งให้เขาอแหละอะไรช่วยได้ก็ช่วยนะครับทุกท่านนะครับอ่ะท้ายคลิปนี้ก็นะเป็นกําลังใจให้กับเยจลานะนะครับไม่ว่าเยจลาจะโดนว่าจะโดนอะไรก็เป็นกําลังใจให้นะครับใครว่าไปก็นิ่งเฉยเไว้ความนิ่งคือการสยบทุกๆอย่างได้ดีที่สุดนะครับนิ่งไว้เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็หายไปเอง นะครับยังไง f อก็เม้นมาให้กำลังใจเยวจลาได้นะครับในคลิปนี้เนาะนะครับผมโอเคครับก็สหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ